ครับผม มาลุ้นกันครับผมว่า ข้างในนี้เป็นยังไงครับผม สั่งอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งแน่นอนครับผม พอดูจากอันนี้มัน เบาๆครับ สั่งโช้คนะครับ ไม่รู้มันจะได้ไหมผมว่าไม่น่าใช่ครับ มันเบามากเลย ปกติมันต้องกว้างครับ นี่มันแคบมากเลยดู สั้นจุดๆอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ครับ บริเวณนี้ อันนี้เป็นชื่อผมติดไว้ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ผมว่ามันไม่ตรงปกอ่ะ ช่วยมาเป็นพยานให้หน่อยครับผมว่า มันไม่น่าใช่ครับผม มันเบามากเลย อ่ะลองดูกันครับผม ช่วยเป็นสักขีพยานให้หน่อยครับผม แกะแล้วครับ ทำการแกะครับผม ครับ โอ้ย กลัวมันไม่ถ่ายให้ นี่ไม่ได้ตัดต่อนะครับผม โอ้โดนแล้วโดนแล้ว ของ Shopee ซะด้วยเอ้ยไม่ใช่ของ Shopee ของ TikTok ด้วยดิ เป็นกล่องนี้ซะด้วย เบามากเลยครับผม สั่งโช้คกลัวจะเป็นอย่างอื่นครับผม มาลุ้นกันครับผม ได้เนาะตรงไหมเนาะ โอ้ย ตรงครับผมโอ้ย ตรงอยู่ครับแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนครับ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยบ่ได้ซีนมาเว้ย โอ้เรียบร้อย อันนี้กึ่งครับผม กึ่งกระบอกมาให้ด้วย น็อตก็โอเคครับผม สนิมเดียด้วยนี่ ซีลโช้คบะมีครับผม สั่งเป็นโช้คอย่างหนึ่งได้อย่างนี้มา เฮ้ย อันนี้แกนเขาเรียกกระบอกโช้คเนาะ ผมสั่งมาทั้งดุนเลยอะ บอกแล้วมันแปลกๆโดนละโดนละ เฮ้ยเซ็งเลย สั่งมาทั้งแท่งประกอบใส่เสร็จเลยนะ ให้มาเป็นแบบนี้ดู นี่งานกลึงครับ งานกลึงครับ ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่ามันติดเกลียวไหมเนี่ย โอ้เก่งเลย สั่งอย่างได้อย่าง ระวังนะครับผม TikTok ระบาดหนักครับ ช่วงนี้ จะสั่งซื้ออะไรก็ระวังหน่อยครับผม ผมโดนละ เฮ้ย